สวัสดีครับผมบีหรือบี พบกันอีกแล้วไม่ได้เจอกันนานนะโอ้ ไม่ได้เจอกันนานนะ แอร์ใช้ไม่ได้นะใช้พัดลมอยู่ ไม่ต้องสงสัยนะคะทำไม ถึง แปลกตาว่าบ้านใหม่หรือไม่ใช่ฮะ บ้านอยู่กับยาย ยายฝัน ถ้าเป็นยายก็ไปยาย ก็ไปอยู่ที่นี่ฮะ วันนี้ผมจะมาทำ Free Fire เล่น Free Fire จนกว่าจะถึง rank Diamond ในโหมด โดดร่มจัดอันดับนะฮะ ก็ประมาณนั้นนะก็ ก่อนเข้าไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ บางครั้งผมจะปล่อยแบบว่าให้ ผมในอดีต ตอนที่เล่นเกมอยู่เนี่ย พูดบ้างหรือในอนาคตที่ผมตัดบ้างนะ ก็ประมาณนั้นนะคะก็ไปรับชมคลิปกันเลย บาย อัดยังเนี่ย อัดแล้วโอเค ก็ตามที่ผมพูดไว้ข้างต้นคลิปนะฮะว่า ผมจะเล่น โหมดนี้ นะ ก็ประมาณนั้นเดี๋ยว รอ ลองขอเข้าทีมกัน ขอเข้า ทีมต้มยำหมูก่อนนะทุกคน คิดถึงหมอนี่เขาออน อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้า เขายังไม่รับเข้าทีมอีก5 นาทีเนี่ย ผมจะออกแล้วนะ รอแป๊บนึง โอเคเขาไม่รับเราเข้าตีนะฮะฉะนั้นก็ เข้าเกมกันเลย Let's do it.
รอค้นหานะ โอ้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 ไอดีไอดี คงไม่เห็นกันหรอกมั้ง อย่าแฮกแล้วกันครับ โอ้เน็ตโอ้โอ้โอ้โหโอ้โหเน็ตโอ้โห โอ้โห อือหืออือหือ เต็มที่ครับลูกพี่ โอ้โหเน็ตครับทุกคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ดูเน็ตขีดเดียว จุดแรกที่ผมจะลงก็ หารถก่อนฮะ แถวนี้มีรถไหม รถมีไหม ไม่มีรถเลยเหรอ13 นาฬิกามีศัตรูตัวหนึ่งลงตามมา โอ้โห มีสัก20ตัวได้มั้งนี่ โอ้โอแหลกโอ้โอ้โอ้ เน็ตแตะ100ให้ทุกคน เออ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  เน็ตแตะ100ได้ทุกคน โอเค เน็ต51ละ โอ้ดีนะ เฮ้ย เอาสไนมาดิ เอาสไนมา ผมบอกให้คุณเอาสไนมา เอา ไหนสไนผมอ่ะคุณ เฮ้ยเขาหลอกลวงผม setting ผมก็ประมาณนี้กระโดดหมอบอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ต่ำๆนะฮะ มันจะได้ถนัดต่อการเล่น นั่นเอง อย่างนี้ก็สวย ทิศประจิมขวา1 นาฬิกา ทิศ E 1ตัว คุณไม่รอดแน่
Double kill.
เฮ้ โอ้ข้างหลัง ขอรวมแต้มหน่อย เฮ้ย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  ขอระยะไกลได้อยู่ damage ไม่กี่ damage เลย โอ้ย ไกลอย่าไปสู้เขานะปืนนี้ เอาปืนนี้สู้ มีปืนอะไรดีให้ผมไหม
Triple kill.
มีปืนอะไรดีๆบ่ไหนดูหน่อยสิ ไหนดูหน่อย มีบอร์ดอัปเกรดนะ เออ ระยะกลางยิงอย่างนี้ได้อยู่มั้ง คุมยากกว่าปืนเมื่อกี้ โอ้แหลก โอ้ตายแล้วโอ้เน็ตโปรโมชั่นของคุณเนี่ย โปรโมชั่นใหม่นะฮะโปรโมชั่นเน็ตของคุณหมดนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยว Fuck you man bro ไอ้โวนี่โว้ย คนดู โอ้แรงรถนะเนี่ย โปรโมชั่นเน็ตของคุณหมด นั่นเองนะผมไม่ได้เล่นโปรนะผมเล่นโปรโมชั่นเน็ตของคุณหมดนะฮะ แหลกจังโว้ย มันแหลกเกินความจำเป็นนะทุกคน ผมเกลียดความแหลกนี้ อ้ายโดนกระทะ โอเคเหลือเล่นหนึ่งหนึ่งแล้ว หัว โอเคหนีละ ดีแล้วทุกคนผมขี้เกียจสู้ ไม่ไหวทุกคนมันแหลกมาก เจอสัญญาดีๆกัน โอ้โหโอเคโอเคตรงนี้แหละดีหน่อย โอ้รถอยู่ใกล้ๆมาโอเครถกระบะ ผมต้องการ snipe มาแทนปืนที่ผมถืออยู่ ขอ snipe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  เอาแค่ snipe เอาแค่ snipe กระบอกเดียว ก็พอ ถึงจะไม่เล่นไฮไลท์แต่ขอ snipe ได้บ่ โอ้โห100 นัดเอามาทำเพื่อ เอามายิงสาดกระสุนเล่นเหรอ โคตรเปลืองกระสุนเลย แต่อัตโนมัติทุกคน ไม่ไหวจริง กระตุกไม่ไหวเลยคน โอเคครับ ผมลืมพันยา ก่อนแล้วกันทุกคน โอ้ แวกแบมแบมแบม ผมเอาอันนี้ออก โอเคI am คนเน็ตหลุด I am Steve โอเคไม่ถึงไม่ใช่สไนก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ กระตุกโว้ย โอเคเปลี่ยนปืนละ ไปกันต่อ ขอมอไซค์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  ขอมอไซค์ มอไซค์ กระตุกโว้ย รถลาย รถจี๊ป ไม่ใช่จี๊ปดิ แมว กระตุก กระตุกตังโว้ย กระตุก อันเด่น9 ต่อ 9เลยทุกคน อันหนึ่ง เออ เอ้ย ได้ละ มอไซค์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  ทุเรศมากเลยอะ แต่เดินตาม 9 ต่อ 9 เนี่ยคืออะไรเนี่ย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย แล้วตรงนี้ไม่มีทางไปต่ออีกเหรอ โอเค ตายก็ตายโว้ย ผมไม่ไหวแล้วทุกคน เหนื่อย ผมเหนื่อย วงมันบีบแรงทุกคน Morning sunshine, I'll be the hair. Morning sun, thank you for day. I saw cooking the day. I want you, hey, I'm a sunshine. I'll be there. I'll be the boy. แรงรถทุกคน ได้ที่ 4 ได้ที่ 4
Killing spree.
พาร์ท 1 พาร์ท 1 ก็พอไว้แค่นี้ก่อน ปวดหัวไม่ไหว โอเค บวกอยู่ทุกคน ก็ประมาณนั้นนะฮะ ผมไม่ไหวละ เมื่อยตา แล้วต้องไปเมื่อยตัดคลิปอีก ก็พาร์ท 1 ไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะ I see you guys next videos. Bye bye. เจอกันคลิปหน้าครับ